รัญจวนจิตหนังที่ทำให้นางเอกสาวสวยวันดี ศรีตรังพบรักอันรัญจวนจิตนะครับ แต่สุดท้ายก็จบลงด้วยโศกนาฏกรรมอันแสนเศร้านะครับ สมชายพงษ์สว่างลูกชายคนเล็กของเศรษฐีแขกปากีสถาน ผู้มีชื่อว่าไบคาน เป็นผู้ออกทุนสร้างหนังเรื่องรัญจวนจิต โดยเขามีความตั้งใจอันดีที่จะสร้างหนังไทยที่มีคุณภาพดี พอที่จะส่งไปขายยังต่างประเทศได้ หนังเรื่องนี้มีไพโรจน์ใจสิงห์แสดงคู่กับวันดี ศรีตรัง ถ่ายทำที่บริเวณป่าและก็บ้านภายในไร่ของสมชาย ที่ลำนารายลพบุรีถึง 70% การถ่ายทำเริ่มตั้งแต่เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2516 ไปจนถึงเดือนพฤศจิกายน ความใกล้ชิดสนิทสนมของผู้อำนวยการสร้างกับนางเอกก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ทั้งสองคนคุยกันถูกคอ สมชายจะคอยอำนวยความสะดวก แม้จะไปถ่ายที่อื่น เช่นฉากจบที่วังตะไคร้ เขาก็จะคอยรับส่งวันดี ความรัญจวนจิตแห่งความรักก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น หลังจากหนังถ่ายจบและออกฉายปลายปี เป็นโปรแกรมต้อนรับปีใหม่ในปีพุทธศักราช 2517 ข่าวคราวความสัมพันธ์ของทั้งสองก็ค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าสื่อต่างๆ แต่แล้วจู่ๆกลางเดือนพฤษภาคมในปีพุทธศักราช 2517 วันดีก็หายตัวไป ทิ้งคิวการถ่ายหนังที่เธอกำลังแสดงอยู่ถึง 6 เรื่อง ข่าวลือออกมามากมาย บ้างก็ว่าโดนฉุดไปแต่งงานที่เมืองนอก หลังจากตรวจสอบหลักฐานแล้วพบว่าสมชายและก็วันดี บินไปปากีสถาน โดยสายการบินปากีสถานแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ TK 763 เมื่อเวลา 23:30 น.ของวันที่ 11 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2517 โดยไม่มีการขู่เข็นบังคับแต่อย่างใด บางส่วนจากบทความในหนังสือโลกดารา ประจำวันที่ 15 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2517 ข้อความต่อจากนี้ก็คือตามที่รับรู้มา หลังจากนั้นวันดีก็ได้กลับมา จำได้ว่าวันดีได้จัดงานเลี้ยงสื่อมวลชน และผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อแสดงความเสียใจ และขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อถ่ายหนังที่ค้างอยู่เสร็จสิ้น วันดีก็ได้ออกจากวงการไป ไปใช้ชีวิตคู่อยู่กับสมชายที่ลพบุรี ทั้งคู่มีบุตรสาว